โอเคตอนนี้น่าจะเริ่มไปแล้วละ เริ่มเย็นแล้วมั้งเดี๋ยวผมขึ้นไปละผมขึ้นไปดีกว่า ขึ้นรีบขึ้นรีบขึ้น เดี๋ยวมันจะกลางคืนเกินไป โอ๊ย ใจเย็นใจเย็น เอาขนมปังฟาดหน้า โอเครีบไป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  น่าจะมีอยู่มั้ง จะมีสักตัวไหม ชิบหายละ ไม่ได้นอนมากเกินก็อย่างนี้นี่แหละ พวกนี้นี่ ขอโทษ ขอโทษขอโทษ โอ้ยตบไม่โดนเลย กิ่งเวอร์นะพวกนี้ อย่ามายุ่งกับกู อืม กูไล่ Enderman อยู่ ไอ้พวกนั้นเป็นภาพหลอนใช่ไหม โอเค โอเคไป แล้วผมต้องออกเข้าใหม่เนี่ยฮะสักอย่างเหรอมาสักตัวก็ดีใจเนี่ยมันนึง เดี๋ยวออกเข้าใหม่แม่ง แต่แต่ที่ทะเลทรายเจอเยอะสุดไม่ใช่เหรอ ขอเถอะ Enderman ขอ Enderman สักตัว สักตัวก็ดีใจแล้วนะ Ender มวย ตอนเช้าเขาจะลบ monster ไปหมดเลย ไม่เข้าใจเหมือนกัน โอเคงั้นเดี๋ยวผมมานะ ผมไปกินข้าวก่อน ทุกคนก็ทำอะไรก่อนก็ได้นะ เดี๋ยวผมไปกินข้าวก่อน เดี๋ยวผมมา หิวข้าว เดี๋ยวมา โอเค มาละมาละโอ้ยชิบะโอ้ฝนตก ฝนแม่งบางบางจุดด้วยนะ โคตรแจ่ม Enderman จะอยู่ไหมฝนตกอย่างเงี้ย จะหาแค่ห้าตัวนี่มันยากขนาดนี้เลย กูไม่ได้ต้องการเป็นสิบสักหน่อย ออกมาให้กูเห็นหน้าสักหน่อยก็ดีใจแล้วนะ ไปวิ่งไปหา คืนละตัวก็ได้นะ ที่จริง ถ้าคืนละตัวมันก็จะห้าคืนในการ ในการได้มันนะ พวกนี้นี่ไอ้พวกนี้นี่ โอ้โห อืม โอ้นู่นนี่ เจอแล้ว มาดิเอา เฮ้ย เอา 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 ตีไม่โดนเลย เอา เฮ้ยมึงก็ให้กูตีก่อนดิเฮ้ย เออ นี่ดีดีด้วย โกงอย่างวะ ขยับอีก อืม เอ้ามันแหลกอะไรวะเนี่ย ไอ้เชี่ยนี่โอ้ดรอปบล็อก เชี่ย ล่าต่อล่าต่อ ขอนะ แค่สี่ดวงเนี่ย มันจะหายากเวอร์เลยขนาดนี้ อืมแต่เช้าอย่างเงี้ย มาเช้าเร็วขนาดนี้เลยเหรือวะ โอ้ย แหม แล้วกูหาจากไหนเนี่ยฮะ แมนเนี่ยก็โอ้ เอาปะล่ะเอาปะล่ะ เอาปะล่ะ เอาปะล่ะเอาปะล่ะ เอาปะล่ะเอาปะล่ะ เดี๋ยวผมไปหาแร่ดีกว่าผมว่าในถ้ำน่าจะมี ไอ้ Enderman เยอะกว่า ข้างนอกด้วยซ้ำ เดี๋ยวเก็บพวกบล็อกก่อน ครับขนมปังหน่อย โอเค เนี่ย แค่อีกสี่อีกสี่ดวงเนี่ยผมก็สงสัยเหมือนกันมันหายากขนาดนี้เลย หรือว่าเป็นเพราะผมไม่ผมไม่นอน มันพอเป็นไปได้นะ โอเค เดี๋ยวลงไปหาแร่ดีกว่าอย่างเงี้ย ไม่ได้เอาไม้มาด้วย แต่ทอชมา เราต้องขึ้นไปเอาไม้ว่ะ ต้องขึ้นมาตัดไม้สักหน่อย อืม ต้องตัดไม้ไปเยอะหน่อย อาจจะเป็นว่าผมไม่นอนก็ได้มั้ง monster เลยไม่เกิด ลงมาหาแร่ดีกว่า Enderman แม่งก็หายากชิบหาย อืม นะ พี เอช หรอก ผมลองนอนดูดีกว่า กลัวเป็นเพราะว่าผมไม่นอนหรือเปล่าวะ มันเลยไม่ spawn ในพวกที่ผมอยากได้นะ เชื่อไม่มีสิทธิ์มาเกิดที่นี่ มันน่าจะไม่เกี่ยวนะ ลงไปด้านล่างเลย มันจะเจอไหมเนี่ย โอ้นี่เหล็ก ปรับ อ้าว ก้อนเดียว สุดๆ เพลงไม่มีลิขสิทธิ์จริงๆวะเนี่ย ทำไมมันสนุกอย่างนี้ คนเหล็กกัน ต้องการเหล็ก มันมืดเกินไปหรือเปล่าวะ เดี๋ยวผม เหล็ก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  ปักทอนให้ สำรวจ เราต้องสำรวจ ปรับ ปรับ ต้องการอุปกรณ์ไปทำงาน แป๊บนึง ทางนี้ โอเค ขุดเหล็กไป ขอเยอะๆเลย ขอเยอะๆเลย หาไอ้พวก Enderman มันก็ยากชิบหาย ไม่เข้าใจ เล่นแบบปกติภาพมันก็สวยนะ นี่บนหัวผมด้วยแหละ นี่ไง มาละ อุ้ยชิบ ที่สูงขนาดนี้ Enderman ทำไมไม่เกิดวะ ไม่มีเหล็กเราทำอะไรไม่ได้ มี diamond ป่ะ โอ้โห วาย สี่สิบสี่ จะมี diamond ได้ไงวะ มืดแล้ว ตอนนี้มืดแล้ว ตอนนี้มืดแล้ว ผมว่าผมต้องขึ้นไปงอนอนหรือเปล่าวะ ใช่ใช่ใช่ ผมว่าผมต้องทำอย่างนั้น มันบั๊กหรือเปล่าที่ผมไม่นอนหรือว่ายังไงผมไม่รู้ แต่ผมต้องขึ้นไปละ ขอแร่เซตนี้พอ โอเค ไป ขึ้นกันเถอะ นี่ไง มืดจ๋าๆเลย เดี๋ยวเดี๋ยวผมลองวิ่งหา Enderman แถวนี้ดู สู้กัน เออ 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 งัดกันไว้พวกมึงอะ อืม เฮ้ย เฮ้ย เสียง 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 ข้างล่างนี่แน่ๆนี่ไง นี่ไง นั่นไง ขอ drop drop please drop นะจะได้เหลือแค่เอ้ยเหลือแค่สามตัว เหลือแค่สามตัวเหลือแค่สามตัว อ้าวยิงกันไป ไปอีก เอาไปสู้กันพวกมึงอะ Enderman Enderman เดี๋ยวขอไปนอนตอนนี้นี่แหละ จะทันปะวะ เดี๋ยวเดี๋ยว จะทันไหมวะ ขึ้นขึ้นขึ้นเร็ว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเช้าสิ อย่าเพิ่งเช้าฉันยังจะไปนอน ว่าจะลองนอนไม่ได้นอนสักที ข้าวนี่โตขนาดนี้เลย เวลยี่สิบเอ็ดเดี๋ยวขอ enchant พวกดาบดีกว่า ทันป่าวะ ผมมานอนทันป่าวะ ไม่ไม่ทัน เออบ้าเจ็ดแล้ว เนี่ยอีกสามตัวเนี่ย อาทานไปอาทานไป Enderman นี่ก็หี จำได้ว่าผมเอาสมุดมาด้วยไม่ใช่เหรอนี่ไง มีแค่สองเอง สมุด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  ไม่มีเลยเหรอไม่มีวะใช่ไหม เดี๋ยวขุดฟาร์มก่อน โอเค ทำไมข้าวสุกแม่งไม่สุกพร้อมกันวะ สงสัยจริงๆปลูกก็ปลูกพร้อมกันแต่ไม่สุกพร้อมกันอหย่างวะ ฟาร์มเยอะก็อย่างนี้แหละทุกคน ผมปลูกเยอะขนาดนี้เลย โอ้ โอเค นี่ก็ปลูก ว่าผมทำฟาร์มเลี้ยงเลี้ยงสัตว์ผมน่าจะเสร็จตั้งนานแล้วนะ ปาบ ปาบ อืม ผมไปรออยู่ทะเลทรายตั้งนานแม่งไม่เกิดสักตัวอู้นั่นไง ว้าว ไม่ เงอะเงอะมึงมา แอบโอ้ยโอ้ย แรงว่ะเฮ้ยอย่าตายนะ เฮ้ยไม่ drop โอ้ยน้ำแมนไม่ drop ตา หาอีกหาอีก เพราะว่าแม่งต้องมีอีกอ่ะ ต้องอยู่สักที่ไหนสักที่แหละ โอ้ยพวกนั้นเกิดแล้วขอโทษขอโทษขอโทษ ขอโทษขอโทษนอนก็ได้กูนอนก็ได้อย่าอย่าอย่ายุ่งกับกู พวกนี้เกิดแล้วไอ้พวกนี้เกิดแล้ว พวกนี้เกิดแล้ว ไอ้เชี่ยนี่ไอ้เชี่ยนี่ พวกนั้นไม่ตามมาละ ตอนนี้แหละตอนกลางคืนนี่แหละ Enderman มันเกิดอะ คือต้องหาให้เจอให้ได้อะ แค่สี่ตัวโอ้นั่นไง อืม ตัวหนึ่งนะ ขอกินกัน โอเคจ้าเอ จ้องตามัน อันที่จริง ผมไม่ต้องถอบไปถึงทะเลทรายก็ได้นี่หว่า โอ้ เอ้า ไอวีนก็มาดีๆหน่อยดี อ่า fuck ไอเชี่ยนี่ ไอเชี่ยนี่ น่ารำคาญจังวะ เอ้า กูรู้ละ กูรู้ละกูรู้ละ ไอ้เชี่ย กวนตีนยังวะ เออเออนี่แหละ นี่แหละ นี่แหละ อืมอืม มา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  เอา โอ้โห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 อ่ะอีกสามอีกสาม อีกสาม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 โอเคอีกสาม โอ้ขอโทษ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  จะนอนก็ได้วะ แค่ไม่นอนก็ต้องไล่กันขนาดนี้เลยเหรอเออ ไม่มาเกิดที่เดิมนะ นั่นไงเฮ้ยจุ๊บปุ๊บปุ๊บมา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  Holy crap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  เฮ้ยอีกสองอัน อีกสองอัน อีกสอง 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 อีกสองอีกสอง ขอโทษครับขอโทษครับอย่ายุ่งกับผม อย่าเพิ่งยุ่งกับผมอย่าเพิ่งยุ่งกับผมผมขอโทษ อีกสองอีกสอง Enderman เกิดให้กูเถอะ แล้วอุ้ย เจอแล้ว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  Holy shit อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเพิ่งอย่าเพิ่งโอ้ยโอ้ย สุญญาก อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะตาย shit อู้ อีกตัวอีกนึงอีกตัวนึง เพิ่งอย่าเพิ่ง เข้าข้างในนี้ก่อน อุ้ย อุ้ยเชี่ยเลือดจะหมดไงโอ้สู้ยาก เมื่อกี้ไม่มีเลือด อืม ถ้าฆ่าตัวนี้ได้มันจะเหลืออีกแค่หนึ่งเว้ย ของขอเก็บของก่อนขอเก็บของก่อน อ่า ด่วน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  ด่วนด่วนอย่าพึ่งอย่าพึ่งเช้าอย่าพึ่งเช้า ไอ้เชี่ยเอ้ยมึงอย่ามาลุมดิเฮ้ย เร็ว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  อย่าเพิ่งไปไหนนะมึงอะ ทางนี้เปล่าวะ ใช่ทางนี้เปล่าวะ โอ้โหเจอโคตรเยอะเลย ตอนกูไม่มีของแล้วเจอเยอะจังวะ พวกนี้นี่โดนกูเตะนี่นี่ตรงนี้ โอเคโอเคโอเคมาละ ผมว่าได้ละผมว่าได้ละผมว่าได้แน่ๆต้องได้แน่ๆใส่หมวกใส่ชุดใส่เกราะใส่โล่